มันมีอะไรวางอยู่ตรงนั้นนะ เออ อันนี้บอกได้ไหมจ๊ะ บอกได้ไหมคะ
บอกได้ครับ
เออ ยังไงยังไง
ก็เขาก็บอกว่าตอนแรกบอกว่าเขาโทรหาผมก่อน
อ่า
แล้วบอกว่ากูมีอะไรจะให้
เออ
แล้วก็เอ๊ะอะไรวะ สักพักหนึ่งเรียกพนักงานมาแล้วก็เหมือนจะสั่งอาหารหรือจะสั่งอะไรเพิ่มแล้วก็เขาก็เอาดอกกุหลาบมาให้
อืม
แต่
และซีนแย่มากเพราะว่าเขาหิ้วมาทั้งถุง
สีแดงเหมือนกัน ใช่แล้วพอหิ้วเสร็จปุ๊บหิ้วมาอ่ะนี่ของคุณพี่ของพี่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออ
เออ
เออแล้วก็ยื่นให้แล้วก็เอาให้ใครก็ไม่คิดว่าจะให้ผมก็หยิบตรงนั้นเลย ไม่มีความแบบเซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพ
ไม่เป็นเซอร์ไพรส์เลย
รส์
ไม่มีความเซอร์ไพรส์อะไรทั้งสิ้น
คือคำถามคือเอาไปให้พนักงานก่อนทำไม
โอ้ ค่ะ
เออ
คือมาตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเอาช่อออกมาให้
อา
เออ่
เขาเอาทั้งถุงที่เป็นถุงหิ้ว
เอาทั้งถุง แล้วเป็นถุงก๊อบแก๊บเหรอ
ขอบคุณมาก เป็นถุงเป็นแต่ว่าเป็นถุงร้านเออเป็นถุง
เป็นถุงดีอยู่ แล้วมีคำพูดอะไรมาเขาพูดอะไรไหมคะ
ไอ้นี้ก็จริงๆขอแบบว่า private private นิดนึง
โอเค ก็ได้
ถ้าพูดตรงนี้ก็เขินอ้ายก็ไม่ใช่เขินอ้ายก็เขินอยู่
โอเค โอเค ก็ได้ เก็บไว้เป็นความลับของเราสองคน
ครับ
เนาะเนาะเนาะเดี๋ยวเชื่อสิว่าสักวันจะต้องหลุด เชื่อสิ เชื่อ
ร้อนแล้วเนี่ย
เออ เชื่อสิว่าสักวันเขาต้องพูดออกมาเอง
โอ้ย
อย่างเรื
ซึ่ง D7 ของเราเนี่ย
่องแหวนเรื่องนาฬิกาอะไร เดี๋ยวเขาก็พูดออกมาทุกคน
ซึ่ง D7 ของเรานะฮะ
ยังไงคะคุณ
ครับจริงตอนรับวันวาเลนไทน์
ยังไง